แต่
โอ้มี
ไป
ถ้า
เสียง
เลยเบอร์
หากเราโดนยิงแฮงแมนเราจะลงไปสองคน
ว่าไง
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
อันนี้เบอร์ใครครับ
ครับ ทำไมอ๋อนี่ใช่คนที่โพสต์ขายเอ็กหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าจะนี่ใครครับเนี่ย
อ๋อคนครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมาก ไม่ได้พูด
เบอร์ใครวะเนี่ย
อะไรกัน
เอาไหมเข้ามืออีกรอบไหม
เหมือนเวอร์ทั้งคู่
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ไอ้คนนึงก็ตกใจโทรติดไอ้คนนึงอยากใครโทรมา
ว่าไง
อ่านี่ใครครับ
ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย
Archangel ครับ
อะไรนะ
Archangel ครับ
เอ็งเจล
ใช่
ใครนะ
ขับ Archangel ครับ
หูมันไม่ดีเหรอ
ได้ไหมพูดดังๆหน่อยสิ
อาร์คแองเจิล
ขับ
อ๋ออาร์คแองเจลโทรมาไหมเนี่ยใครเนี่ย
Archangel ใช่ อ่าอันนี้ใช่เบอร์คนจีนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่คนจีนเลย
อ้าว
เวียดนามหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เว้ย
เสียงแม่งอย่างจีนเลยบอกไม่จริง
อ่า กัมพูชาหรือเปล่า
นะ อะไรนะ
เออ
มา
ไหนเปิด speakerphone เอ้ย ไอสาระคุยกับมันหน่อยดิเพื่อน
ว่าไงเพื่อนไหนไหน
แม่งจะมานัวแก๊งวัดดาวเราแน่โทรมากวนมาสั่งโกงสั่งแก๊สอะไรแม่งก็ไม่รู้
เอ้ยใครมองโบกกันวะ
อ่า
เอ้ยคุยดิมองโหเจอแก๊งวัดดาวไหวเปล่าวะ
อ่าโทษ โทษโทษ เอ้ยโทษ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 ทีโทษทีอันนี้ฉันถามจริงจังนะอันพวกนายใช่กลุ่มคนจีนหรือเปล่า
ใช่ฉันวัดดาวเว้ย
วัด
นี่
วัดดาว
เนี่ยฉัน
ดาว
ใช่เหรอวะ
ตามหาโอรสอยู่เนี่ย
อ๋อ
โยโกฮาม่ามีอยู่จริง
อ๋อ
ไม่ใช่
โอเค
อ๋อ
โอเค
เจ๊ส่งเบอร์ใครมา
ตามหาโอรสอยู่เนี่ย
เจ๊ส่งเบอร์ใครมาให้ผมเนี่ย
แกใครวะ
โทษทีโทษทีไอคน
ไม่ได้เดี๋ยว
แกพวก
ที่ให้เบอร์
ฉันไม่ที
ไหนวะ
มามันไม่ไอคนที่
โทษโทษที
ฉันจำชื่อกลุ่ม
ให้เบอร์มา
เออ
แกได้แล้วนะเว้ยไออาร์คอะไรเนี่ย
ไม่มี
เดฟังก่อนนะคนที่ให้เบอร์มามันให้เบอร์ผิดโทษที
ฟังฟังก่อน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 
ปกติ
นึกว่าเป็นคน
เอ้ย
เข้าใจ
จีน
โทษทีโทษ
อยู่แถวไหนวะเดี๋ยวไปหา
อ่ะสรุปที่มันไม่ฟังเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่มีอะไร
ส่งโลมาส่งโลมา
ใจ
เฮ้ย
ส่งโลมา
ใจ
สรุปว่าที่ฟังหรือเปล่าวะเนี่ย
เออปล่อยมันไปหมามันหมาหลุดอยู่แล้ว
วางวางดีกว่าเจ๊
วางไปเลยแล้วกัน
เออของฉัน uncle ก็โดนมาแล้วของฉันก็โดนมาแล้วมันเยี่ยมไปล้อคู่เลย แฮงแมนก็โดนมาแล้วโดนหมาเยี่ยมไปล้อรถอ่ะ
วัดดาวเดี๋ยววะ
เจ๊
อันนี้ OYS ไง ไหนวะไม่เห็นอ่ะ
เจ๊
ฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ใช่เบอร์เจ๊ทั้งคู่เลยเจ๊เบอร์เชี่ยอะไรเนี่ย